ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook Printex และ จี เอส อี Expo ทุกๆท่านนะคะ ดิฉัน Tisalak Nambut ค่ะ เป็น Senior Marketing ของบริษัท One to One Creation จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงงาน Printex สัญจรออนไลน์นะคะ ซึ่งเราจะจัดขึ้นใน Facebook Page ของ Printex Exhibition นะคะ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายนนี้ค่ะ ทางทีมงานนะคะได้รวบรวมโปรโมชั่นจากร้านค้าในวงการงานพิมพ์ งานป้าย งานพิมพ์สกรีนและบรรจุภัณฑ์มาให้เพื่อนๆได้เลือกคัดสรรสินค้าอย่างมากมายเลยค่ะ มีทั้งเครื่องพิมพ์ inkjet แบรนด์ดังๆ เครื่อง ซี เอ็น ซี กรอบไฟ แอล อี ดี และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย และที่ขาดไม่ได้เลยคือสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของเราดังต่อไปนี้ New Star Media and Advertising ที เอ็น เค Pack Printer Sale and Service New Star Lightech Thailand บี พี เอส กรุงเทพ ประภาวิน Star Jet อิงซับ เอส เอ เอส Inkjet Supply แอล ที Media Thailand เฮงเฮง แอล อี ดี Media และ Hybrid Sublimation ค่ะ แล้วก็ทางทีมงานนะคะ ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์นะคะ ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมของเราในครั้งนี้ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ที่เราจะไปรับชมสินค้าและโปรโมชั่นจากผู้ประกอบการนะคะ ที่เข้าร่วมกิจกรรม Printex สัญจรออนไลน์ในครั้งนี้ อย่ารอช้ากันเลยค่ะ ไปรับชมกันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณแหม่ม
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ ตาวนะคะ เป็นตัวแทนจากงาน Printex สัญจรออนไลน์นะคะ ตาวจะขอรบกวนคุณแหม่มอะค่ะ ช่วยแนะนำแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำทางบริษัท บี พี เอส อะค่ะ ให้กับคุณลูกค้าได้รู้จักหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ แหม่มเนี่ยคือเป็นผู้จัดการบริเอ่อบริษัท บี พี เอส กรุงเทพอะนะคะ คือบริษัท
ค่ะ
บี พี เอส กรุงเทพเนี่ยหรือบางลูกค้าจะรู้จักเราในนามของเอ่อ บี พี เอส United แล้วก็กรุงเทพพลาสติกแอนด์ซัพพลายนะคะ ที่เราจำหน่ายแผ่นพลาสติก จำหน่ายวัสดุพิมพ์ แล้วก็มาจนถึงจำหน่ายเครื่องพิมพ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช พี Epson จี แซด อะไรพวกนี้ค่ะ ยังมีพวกวัสดุมีเดียที่เป็นของ สาม เอ็ม ที่เราเป็นตัวแทนหลักในทุกๆรุ่นด้วยค่ะ
ค่ะ บริษัท บี พี เอส อะค่ะ พอดีตาอยากทราบว่าได้มีการร่วมงานจากกับงาน Printex ทั้งในที่ Impact กับที่ออกตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยร่วมงานกันมาประมาณกี่ปีแล้ว แล้วมีความประทับใจอะไรบ้างคะภายในงาน Printex เนี่ยค่ะ
ว่าแหม่มออกงาน Printex มาไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดแปด ครั้งแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือจริงๆประทับใจก็คือว่า ในส่วนของงาน Printex เองเนี่ยกลุ่มของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึงนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นกลุ่ม signage เองเนี่ยก็ยังมีกลุ่ม photo กลุ่มก๊อปปี้กลุ่มพวกผ้าพวกนี้ค่ะก็คือลูกค้าที่มาหลากหลายแล้วทุกปีที่เวลาเราไปออกงานกับทาง Printex เองเนี่ยเราก็จะได้ลูกค้า เข้ามามีลูกค้าใหม่ๆเราสามารถอัปเดตเราสามารถทำให้ลูกค้ารู้จักเราแล้วก็งาน Printex สัญจรทุกปีที่ไปตามต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ เราก็จะไปกับ Printex มาตลอดเลย
อยากให้แนะนำตัวสินค้าค่ะ ที่จะมาร่วมโปรโมชั่นในงาน Printex สัญจรออนไลน์ ในครั้งนี้ค่ะ ว่ามีตัวสินค้าตัวไหนบ้างคะที่อยากแนะนำให้คุณลูกค้า
จริงแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากเป็นเลขเก้าเนาะมีแคมเปญแล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะมากเลยที่มาจัดให้กับลูกค้าเนี่ยได้กลับมาทำงานเอ่อเริ่มต้นงานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พร้อมจะก้าวไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโปรโมชั่นสำหรับเครื่องจักรนะคะเครื่องพิมพ์ของทาง บี พี เอส กรุงเทพดีกว่าเกือบทุกรุ่นเครื่องตัดด้วยนะคะเราก็จะมาด้วยโปรโมชั่นที่ดาวน้อยมากๆเครื่องตัดบางรุ่นก็ดาวเป็นหลักหมื่นแบบนี้ให้ดาวน้อยแล้วก็ยังผ่อนตรงกับทาง บี พี เอส เองเริ่มต้นที่เก้าเดือนสิบเก้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เครื่องบางรุ่นก็เริ่มต้นด้วยดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สองหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะเริ่มต้นดีๆกับเดือนเก้าด้วยโปรโมชั่นเลขเก้าผ่อนสูงสุดได้ถึงสิบเก้าเดือนโดยที่ไม่มีดอกเบี้ยด้วยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยว่าง่ายๆลูกค้าที่มีความสามารถที่จะซื้อเงินสดเนาะเราก็รับส่วนลดกำไร เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากราคาปกติที่ซื้ออยู่
โอ้
แบบให้เลยยังมีวัสดุที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าวัสดุที่ราคาสิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาท
ค่ะ
เยอะมากนะคะ
อันเนี้ยค่ะเราอยากให้คุณแหม่มอะค่ะเชิญชวนลูกค้าค่ะเข้ามาร่วมซื้อร่วมดูโปรโมชั่นในงาน Printex สัญจรออนไลน์ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ต้องบอกว่าบางรายการ แบบขายขาดทุน ทางทางผู้ผู้จำหน่ายหลายๆท่านก็เหมือนกัน
ค่ะ
เอ่อยอมลดราคาเพื่อทำให้ลูกค้าสามารถเอื้อมถึงแล้วก็ก้าวต่อไปได้เพราะฉะนั้นน่ะลองเข้ามาดูเลือกซื้อเลือกดูว่าชอบ ก็ซื้อกันไปจับจองกันไปถ้าไม่ชอบก็ลองต่อรองจากผู้ขายดูถามว่าแหม่มเองเนี่ยอยากเป็นตัวแทนแทนผู้ขายทุกคนด้วยว่า เอ่อเราที่เป็นผู้ขายผู้จำหน่ายเองอะเราก็สามารถอยู่ได้ถ้าสมมติว่าลูกค้าพวกเราทุกคนก็อยู่ได้ค่ะ เราถือว่าลูกค้าทุกท่านคือผู้มีพระคุณลองเลือกดูลองอัปเดตดูลองสอบถามข้อมูลดูไม่ซื้อไม่เป็นไร นะคะ ให้มาเชิญชวนดูเพราะว่า Printex จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็น่าจะลองดูสักนิดหนึ่ง
ขอบคุณคุณแหม่มนะคะ ที่
ค่ะ
มาให้ข้อมูลแล้วก็บอกกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับตัวสินค้า ภายในงาน ปริ้นเทคสัญจรออนไลน์ในครั้งนี้ค่ะและเราขอขอบคุณคุณแหม่มนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ กับกิจกรรม ปริ้นเทคสัญจรออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ ทางเรายังมีกิจกรรมให้คุณลูกค้าได้ร่วมสนุกกันนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าซื้อสินค้าในช่วงเวลา ปริ้นเทคสัญจรออนไลน์ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก กันยายนนี้นะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทขึ้นไป คุณลูกค้าสามารถส่งใบเสร็จมาร่วมลุ้นรับของรางวัลกับทางเราได้เลยนะคะ ของรางวัลของเรามีทั้งหมด สาม รางวัลนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง เครื่องฟอกอากาศเสี่ยวมี รางวัลที่สอง นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ และรางวัลที่สาม ชุดกิฟต์เซ็ตพรีเมียม
และในปีหน้านะคะ เตรียมพบกับงานใหญ่ของเรานะคะ ที่กำลังจะกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook Printex Exhibition ได้เลยนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย